เอาละฮะมาดูกันที่ประเด็นหลักของเราในช่วงนี้กรณี แปด หุ้นที่เสี่ยงเจอภาษีข้ามชาติ ก็เป็นกรณีสืบเนื่องนะครับจากการประกาศกฎหมาย ก็คือพระราชกำหนดภาษีส่วนเพิ่มพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ว่าด้วยเรื่องภาษีเงินได้นิติบุคคลขั้นต่ำทั่วโลกหรือที่เรียกกันว่า global minimum tax อัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะมีการเรียกเก็บจากนิติบุคคลข้ามชาติหรือพวกบรรดา multinational enterprises ที่มีรายได้เนี่ยไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโรต่อปีนะครับหรือกลมๆก็สัก สองหมื่นหกพัน ล้านบาท ซึ่งในส่วนของพรกภาษีส่วนเพิ่มตรงนี้เนี่ยจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกราคมเป็นต้นไป ก็จากประเด็นนี้เองนะฮะทางคุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมรองกรรมการผู้อำนวยการและหัวหน้าสายงานวิจัย จากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสก็เปิดเผยกับทีมข่าวข่าวหุ้นธุรกิจนะครับว่าจากการตรวจสอบ หุ้นที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบจากประเด็นดังกล่าวโดยมีการใช้เกณฑ์นะฮะในการพิจารณาเนี่ยอยู่สามข้อด้วยกัน เช่น หนึ่ง มีฐานะเป็นบริษัทข้ามชาติที่มีรายได้ต่อปีไม่น้อยกว่า เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านยูโร สอง เป็นบริษัทที่อยู่ในกลุ่มประเทศที่เข้าร่วมทำข้อตกลงที่มีการกำหนดอัตราภาษีเงินได้นิติบุคคลขั้นต่ำทั่วโลกตามข้อเสนอขององค์การเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและการพัฒนาหรือ โอ อี ซี ดี และ สาม เป็นบริษัทที่เสียภาษีนิติบุคคลต่ำกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปัจจุบัน ฉะนั้นถ้าเอาสามเกณฑ์นี้เนี่ยมาสแกนดูหุ้นที่อาจจะได้รับผลกระทบจากกรณีนี้
อ่า
ก็ปรากฏพบว่ามีอยู่ แปด บริษัท ประกอบด้วยนะฮะ จะมีอย่าง GPSC ราชกรุ๊ป EGCO BPP และ GULF อันนี้จากฝั่งของกลุ่มโรงไฟฟ้า
ครับ
แล้วก็จะมีกลุ่มขนส่ง ก็คือ RCL ขณะเดียวกันมีกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์อย่างตัวของ DELTA แล้วก็มีกลุ่มเกษตรและอาหารก็คือ ที ยู
อ่านะครับแล้วก็มีพูดถึงกรณีของบีกริมด้วยนะครับว่าขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนนะครับเนื่องจากว่าต้องรอดูเรื่องของอัตราภาษีที่แท้จริงนะครับหรือว่า effective tax rate นะครับในปีนี้ก่อนนะครับโดยบริษัทก็มีการรับรู้รายได้รวมในทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศเนี่ยเข้าเกณฑ์ สองหมื่นหกพัน กว่าล้านบาทต่อปีนะครับแล้วก็มีการลงทุนในประเทศสมาชิกที่เป็น โอ อี ซี ดี ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นสหรัฐอเมริกาเป็นต้นนะครับโดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแล้วก็ช่วง เก้า เดือนแรกของปี สองพันสิบเจ็ด นะครับมีอัตราภาษีนะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ และก็ สิบหก เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับนะครับแต่ประมาณการปี สองพันสิบแปด เนี่ยฝ่ายวิจัยของเอเชียพลัสก็มองว่าบีกริมเนี่ยน่าจะมีเสียภาษีในอัตราที่อยู่ระดับ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับอันนี้เดี๋ยวรอดูอันนี้บีกริมนี่เป็นเงื่อนไขว่าเดี๋ยวรอดูก่อนเวทก่อนนะครับนะฮะ
คือที่รอดูเนี่ยเนื่องจากว่าบีกริมเองก่อนหน้านี้ก็มีการเข้าไปลงทุนนะครับในกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี อย่างที่ญี่ปุ่นกับสหรัฐอเมริกา ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าเขาจ่ายภาษีอยู่ที่อัตราเท่าไหร่
อ่า
เพราะว่าโดยหลักการเนี่ยถ้าเข้าไปอยู่ในประเทศที่เป็น โอ อี ซี ดี อยู่แล้ว
อืม
นะฮะแล้วก็มีการประกาศใช้ตัวของ global minimum tax ไปแล้วเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะต้องเสียที่ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้นะฮะ ยังไม่ได้มีความชัดเจนในแง่ของ effective tax rate นะฮะซึ่งก็เดี๋ยวต้องรอดูผลประกอบการผมว่าเดี๋ยวรองวดไตรมาสสี่ออกมาเนี่ยมันก็น่าจะเริ่มชัดขึ้นแล้วแหละแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอย่างกรณีของ บี กริมทาง เอเชีย Plus ก็กำหนดสมมติฐานอัตราภาษีของปีนี้ไว้ที่ประมาณสัก เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ขณะเดียวกันถ้าไปดูตัว DELTA ช่วง เก้า เดือนแรกนะครับของปี หกเจ็ด ที่ผ่านมามีรายได้รวมอยู่ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาท โดยมีการจ่ายภาษีนะครับอยู่ที่อัตรา สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากได้รับสิทธิประโยชน์ทางภาษีจากสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนหรือว่า บี โอ ไอ และมีโรงงานหลักนะครับอยู่ในประเทศไทยที่ก็ได้มีการประกาศใช้ตัว Global Minimum Tax ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยหากว่าต้องมีการปรับใช้ภาษีที่อัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ ของ โอ อี ซี ดี ก็จะส่งผลทำให้มีภาษีจ่ายเพิ่มอีก สิบสองถึงสิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทางนี้ก็เชื่อว่านะครับในท้ายที่สุด DELTA จะได้รับการเยียวยา นะฮะจากทาง บี โอ ไอ
อืม
ส่วนจะเยียวยาอย่างไรหรือจะมีการอุดหนุนกลับอย่างไร
ครับ
ตรงนั้นเดี๋ยวต้องรอดูเงื่อนไขหลักเกณฑ์และรายละเอียดที่ชัดเจนอีกครั้งหนึ่งซึ่งตรงนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับพรกอีกฉบับหนึ่งที่มันเป็นประกอบส่วนเพิ่มเติมของตัวพรกภาษีส่วนเพิ่มตรงนี้
ครับ
นะที่กำหนดว่าจะต้องมีการนำส่งเงินนะที่จัดเก็บภาษีมาได้เพิ่มเติมเนี่ยเข้าไปในกองทุนเพื่อสนับสนุนการค้นคว้าและวิจัย
อืม
นั้นเราก็ตั้งเป็นตุ๊กตาไว้ก่อน
ครับ
ว่าบรรดาบริษัทที่มี อาร์ แอนด์ ดี เยอะๆมีกิจกรรมเกี่ยวกับการวิจัยเกี่ยวกับการพัฒนาค้นคว้าตรงนี้ยิ่งเยอะก็จะยิ่งดีเพราะจะได้รับเงินอุดหนุนจาก บี โอ ไอ
อ่าฮะ
นะฮะ
ครับ
ตรงนี้เดี๋ยวอย่างที่บอกต้องรอดูเงื่อนไขหลักเกณฑ์ที่ชัดเจน ขณะเดียวกันถ้ามาดูในส่วนของไทยยูเนียนหรือว่า ที ยู
ครับ
รายได้ทั้งกลุ่มย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นหกพัน ล้านบาทขณะที่งวด เก้า เดือนแรกของปีนี้นะฮะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามพัน ล้านบาท โดยมีการเสียภาษีนะครับที่ Effect Tax ขออภัย Effective Tax Rate งวด เก้า เดือนนะฮะของปี หกเจ็ด อยู่ที่ เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ต่ำกว่าระดับของ Global Minimum Tax ที่กำหนดไว้อยู่ประมาณสัก เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เนื่องจากว่า ที ยู เองเนี่ยก็ได้รับสิทธิทางภาษีจาก บี โอ ไอ ในประเทศไทย ซึ่งทาง เอ ซี Plus ได้มีการสอบถามข้อมูลนะฮะไปยังบริษัท ซึ่งก็ได้รับการตอบรับว่าอยู่ระหว่างการประเมินผลกระทบ ขณะเดียวกันอีกหนึ่งหุ้นที่ถูกจับตามองนั่นคือ GULF Energy Development ซึ่งมีการลงทุนในกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี ก็คือสหรัฐอเมริกาและที่เยอรมนี โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และงวด เก้า เดือนของปี หกเจ็ด GULF มี Effective Tax Rate อยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ และ สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ซึ่งก็ต่ำกว่าอัตราภาษีขั้นต่ำนะฮะหรือตัว global minimum tax อยู่มากพอสมควร ดังนั้นเนี่ยหากมีการปรับปรุงอัตราภาษีใหม่สำหรับปีนี้ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตามเกณฑ์ ก็คาดว่าจะส่งผลให้กำไรสุทธิลดลงจากเดิมราว สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อย่างไรก็ตาม ตรงนี้เป็นเพียงการประเมินเบื้องต้นตามการปรับอัตราภาษีใหม่เท่านั้น โดยในความเป็นจริงนั้นยังคงต้องมีการพิจารณาเรื่องของภาษีเนี่ยจากหลายองค์ประกอบ รวมถึงการรวมธุรกิจกับ InTouch ขึ้นมาเป็นบริษัทใหม่ ซึ่งแน่นอนฮะว่าตรงนี้เมื่อรวมแล้วมันจะทำให้ตัวของ effective tax rate
อือฮึ
ที่จ่ายเนี่ยมันอาจจะขยับเข้าไปใกล้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
มากกว่านี้เพราะ InTouch เองเนี่ยไม่ได้มีสิทธิ์ บี โอ ไอ
อ่า
เหมือนกับที่ GULF ได้
อ่าใช่
นะฮะแต่เขาเนี่ยมีแผนควบรวมกันอยู่แล้ว
ครับ อือฮึ
ฉะนั้นไอ้เรื่องของรายจ่ายทางภาษีตรงเนี้ย
อือ
นะมันก็ต้องอยู่ในโมเดลตอนที่มีการควบรวม
อ่า
นะเพื่อประเมินมูลค่ากิจการ
ครับ
นะรวมเสร็จปุ๊บจาก GULF เดิมที่เคยจ่ายประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ รวมอีก InTouch ก็อาจจะกลายเป็นจ่าย สิบเปอร์เซ็นต์
อืมอืม
ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับตัวของ global minimum tax ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ประกอบกับเดี๋ยวมันจะมีเรื่องของพรกประกอบเพิ่มเติม
อ่า
ที่กำหนดว่าจะต้องมีการนำส่งเงินครึ่งหนึ่งของภาษีส่วนเพิ่มที่เก็บได้เข้าไปในกองทุน กองทุนมีหน้าที่อุดหนุนกลับมาที่เอกชน
ครับ
ที่มีการทำ อาร์ แอนด์ ดี สำหรับธุรกิจใหม่
อืม
ธุรกิจใหม่คืออะไรฮะ ก็ธุรกิจด้าน Digitalization ถูกไหม
อ่าใช่ใช่
งั้นแน่นอน GULF กับ
ครับ
InTouch ควบกัน GULF เองเนี่ยเดี๋ยวเขากำลังจะ ซี โอ ดี ตัวของ Data Center
อ่าใช่
ช่วงประมาณปลายไตรมาสหนึ่งต้นไตรมาสสองนี่แหละ
ครับ
แล้วก็จะมีการทำ อาร์ แอนด์ ดี นะฮะเพิ่มเติมไปอีกฉะนั้นมันก็จะมีเงินอุดหนุนกลับมาฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้ว่าไอ้ที่จะต้องเสียภาษีเพิ่ม แต่หากได้รับเงินอุดหนุนกลับคืนมา
ครับ
ก็อาจจะกลายเป็นไม่ต้องเสียอะไรเลยก็ได้
อ่าอ่า
ถูกไหมฮะ
ครับ
อีกหนึ่งหุ้นนั่นคือบ้านปูพาวเวอร์
ครับบ้านปูพาวเวอร์นี่ก็ถือว่ามีการลงทุนในกลุ่มของ โอ อี ซี ดี ด้วยนะครับโดยเฉพาะที่สหรัฐอเมริกานะครับโดยงวดปี หกหก นะฮะแล้วก็งวด เก้า เดือนแรกของปีที่แล้วนะครับก็มีการจ่ายภาษีโดยเฉลี่ยนะครับอยู่ที่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับก็คือปี หกหก เนี่ยจ่ายอยู่ ห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วปี หกเจ็ด เนี่ยฮะเก้าเดือนแรกเนี่ย เก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งก็ต่ำกว่าภาษีที่เป็น global minimum tax ตรงนี้นะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเบื้องต้นเนี่ยหากคิดกรณีเลวร้ายสุดนะครับก็คาดว่าจะส่งผลต่อกำไรสุทธิในปี สองพันสิบแปด เนี่ยลดลง จากเดิมราวประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมาอยู่ที่ระดับ สามพัน ล้านบาท อันนี้ในส่วนของ BPP เนี่ยอาจจะกระทบประมาณสัก เก้าเปอร์เซ็นต์ ของกำไร อันนี้คิดแบบ กรณีเลวร้ายสุดนะครับ อีกหนึ่งบริษัทก็คือตัวนี้ของ EGCO Group นะครับก็มีการลงทุนใน โอ อี ซี ดี ด้วยเช่นกันนะครับที่สหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและก็และก็ออสเตรเลียนะครับโดยปี สองพันสิบหก นะครับก็มีการจ่ายในแง่ของภาษีนะครับโดยเฉลี่ยอยู่ที่ แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปี หกเจ็ด เก้า เดือนแรกนะครับจ่ายอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เบื้องต้นนะฮะหากว่ามีการปรับปรุงตามอัตราภาษีใหม่ในปีนี้นะครับก็จะมาอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จากประมาณการเดิมอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะส่งผลต่อกำไรสุทธิในปีนี้ของ EGCO นะครับลดลงราวประมาณสัก สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็มาอยู่ที่ระดับ แปดพันห้าร้อย ล้านบาทด้วยกันนะครับ
อีกหนึ่งหุ้นโรงไฟฟ้านั่นคือ GPSC นะครับก็จากการตรวจสอบตัว effective tax rate นะฮะของปี หกหก และงวด เก้า เดือนของปีที่ผ่านมา ก็อยู่ที่ เก้าจุดห้า และ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการประเมินผลกระทบนะแต่เบื้องต้นคาดการณ์ว่าจะมีผลกระทบจำกัดต่อประมาณการกำไรในปัจจุบันของบริษัท RATCH กรุ๊ปนะครับ effective tax rate อยู่ที่ สิบสามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในงวดปี หกหก และ สิบเอ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในงวด เก้า เดือนแรกของปี หกเจ็ด ซึ่งอันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนตัวเลขที่ออกมา ก็ดูแล้วเนี่ยผลกระทบน่าจะจำกัดมากๆนะฮะสำหรับตัวของ RATCH กรุ๊ป แล้วก็มีกลุ่มขนส่งก็คือ RCL ซึ่งมีการลงทุนในกลุ่มประเทศ โอ อี ซี ดี เช่นกัน โดยมีสำนักงานตัวแทนนะครับอยู่ในประเทศเกาหลีใต้ ทีนี้ย้อนกลับไปดูปี หกหก เนี่ยจ่ายภาษีอยู่ที่อัตรา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ และงวด เก้า เดือนปีที่แล้วจ่ายอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมีโอกาสนะฮะที่จะส่งผลทำให้กำไรสุทธิของปี หกแปด ลดลง จากเดิมราว ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ระดับ สองพันหกร้อยเก้าสิบ ล้านบาท อันนี้ในส่วนของ RCL
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น แปด หุ้นนะครับที่เบื้องต้นนะฮะที่มีการประเมินโดยเอเชียพลัสนะครับว่าอาจจะมีผลกระทบจากเรื่องของบริษัท ภาษีบริษัทข้ามชาตินะครับเดี๋ยวรอดูนะครับว่า ทั้งตัวภาษีแล้วก็แน่นอนนะครับอย่างพรบที่คุณวาพูดถึงนะครับที่จะมีอีกหนึ่งกฎหมายที่ออกมาก็คือเกี่ยวข้องกับเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี ต่างๆเนี่ยกองทุนตัวนี้จะเข้ามาชดเชยตรงนี้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับก็ถือว่าช่วงนี้อยู่ระหว่างการปรับปรุงในแง่ของดูแล้วครับว่าใครจะเสียมากเสียน้อยอย่างไรนะครับนะฮะ